ลำดับถัดไปนี้นะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้รู้จักมูลนิธิธรรมกิจไพศาลมากขึ้นนะคะว่าเราคือองค์กรอะไรนะคะแล้วก็ก่อตั้งมาด้วยพันธกิจอย่างไรบ้างนะคะเราขอพาทุกท่านนะคะรับชมวิดีทัศน์สั้นๆค่ะ
接下来是让大家多了解一下泰国弘道慈善基金会的历史与成立的目标，请大家观赏介绍短片。
มูลนิธิธรรมกิจไพศาลก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการปีค.ศ. 1997 โดยท่านเกาจินเฉินหรืออีกนามว่าท่านผู้เฒ่าปินข่ายซึ่งเป็นชาวไต้หวันที่มีจิตเมตตาเป็นอย่างมากอีกทั้งมีนักธุรกิจชาวไต้หวันหลายท่านได้ให้การสนับสนุนริเริ่มงานกุศลต่างๆของมูลนิธิ ปัจจุบันมีที่ทำการอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 47 มูลนิธิธรรมกิจไพศาลมีวัตถุประสงค์เพื่อตอบแทนสังคมไทยและเพื่อสร้างโลกที่สันติสุขเฉกเช่นแดนดอกบัวบานโดยเน้นไปที่การพัฒนาตนพัฒนาคนพัฒนาสังคมไทยอย่างกลมกลืนและยั่งยืนอีกทั้งยังมุ่งมั่นสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดำเนินงานด้านจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ดังนั้นพันธกิจหลักที่สำคัญในการพัฒนาจึงประกอบไปด้วย 1. ด้านวัฒนธรรม 2. ด้านการศึกษา 3. งานด้านจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ 4. งานด้านเผยแผ่ธรรมะสืบสานคุณธรรมจริยธรรม 1. งานด้านวัฒนธรรมจัดกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่มีความเป็นเอกลักษณ์เช่นการตีกลองการรำไทยเป็นต้นเพื่อส่งเสริมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระดับนานาชาติจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมเช่นศิลปะการวาดพู่กันจีนการชงชาการทำอาหารเจการจัดดอกไม้ 2. งานด้านการศึกษาเปิดสอนภาษาจีนกลางแก่นักเรียนและนักศึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อเสริมทักษะการใช้ภาษาจีนให้กับคนไทยโครงการครูจิตอาสาจัดกิจกรรมการสอนท่องคัมภีร์ในสถานศึกษาเพื่อปลูกฝังแนวคิดความกตัญญูรู้คุณความรักใคร่ปรองดองซื่อสัตย์เมตตาถือสัจจะเป็นคุณธรรมในการดำรงชีวิตให้กับเยาวชน การปลูกฝังทัศนคติอนุรักษ์โลก ทั้งสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต รวมถึงการกินเจเพื่อสุขภาพที่ดีกว่า 3. งานด้านจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ ให้ความช่วยเหลือ สงเคราะห์ผู้ประสบภัยผู้ยากไร้ จัดกิจกรรมส่งมอบสิ่งของจำเป็นต่างๆ เช่น เครื่องกันหนาว ถุงยังชีพ ให้แก่พี่น้องชาวไทย ผู้ยากไร้ในถิ่นทุรกันดาร ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ทางมูลนิธิร่วมบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์และยาฟ้าทลายโจร ส่งมอบอาหารเจ และให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ร่วมฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกัน จัดทำโครงการมอบทุนการศึกษาในทุกๆปี แก่นักเรียนที่เรียนดีและนักเรียนยากจน เพื่อสร้างโอกาสให้เด็กๆได้รับการศึกษาที่ดีอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมจิตสำนึกที่ดีให้กับเยาวชน ผ่านกิจกรรมจิตอาสา เช่น การเก็บขยะริมชายหาด การปลูกป่า กวาดถนน ฝึกการเสียสละเพื่อส่วนรวม สร้างสังคมที่ดีห่างไกลยาเสพติด 4. งานด้านเผยแผ่ธรรมะ สืบสานคุณธรรมจริยธรรม ทางมูลนิธิได้เปิดชั้นอบรมธรรมและกิจกรรมสอดแทรกธรรมะต่างๆ ตั้งแต่เด็กเล็ก เยาวชน นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนครูอาจารย์ พนักงานบริษัท ผู้ประกอบการ และกลุ่มแม่บ้าน ชั้นเหล่านี้ไม่เพียงชำระขัดเกลาจิตใจเท่านั้น ยังช่วยส่งเสริมความสมานฉันท์ในสังคมและความสงบสุขในครอบครัวอีกด้วย ให้ทุกครอบครัวมีพ่อแม่ที่เมตตา มีลูกที่กตัญญู มีพี่น้องที่ปรองดองกัน ให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มูลนิธิธรรมกิจไพศาลขอเชิญชวนผู้มีจิตกุศลและมากความสามารถมารวมพลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สร้างสังคมและโลกในอุดมคติ ส่งต่อความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดีต่อกันอย่างไร้ขอบเขต
ค่ะมูลนิธิธรรมกิจไพศาลของเรานะคะก็ได้ยึดมั่นในอุดมการณ์อันเป็นชีวิตจิตใจของท่านผู้เฒ่าปินข่ายนะคะในการขับเคลื่อนงานทั้งทางด้านการสืบสานวัฒนธรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะและดำเนินงานด้านจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์และจรรโลงสิ่งที่ดีงามสู่สังคมค่ะ
泰國弘道慈善基金會秉承高斌凱大德之精神理念，在泰国促进中泰文化交流，净化人心，倡行孝道，开展志工服务及公益事业，让更多家庭和谐圆满，留下了很多感人的故事。
ค่ะ